แม้มีปีกโผบิน ได้เหมือนนก อก จะต้อง ธนู เจ็บปวดนัก ฉันจะบิน มาตายตรงหน้าตัก ให้ยอดรักเช็ดเลือดและน้ำตา ครับแล้วก็ที่จบไปนะครับก็เป็นเพลงอาลัยรักนะครับผมก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าการได้มีโอกาสฟังจาก ละครภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไอ้ฟักนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะครับพี่มาช่าวัฒนพานิชเนี่ยได้ร้องเอาไว้นะครับผมก็รู้สึกว่า เพลงนี้มีความน่าสงสารในคำร้องต่างๆซึ่งเวลาที่เราร้องมาเนี่ยก็รู้สึกว่า มันมีความ น่าสงสารเห็นภาพว่าแบบมัน มีเห็นภาพตัวละครว่ามันมีความน่าสงสารแล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหนนะครับทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆครับ